สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอ Toyota Yaris นะครับ เป็นตัว G Limited ล้อแม็กขอบ 17 S1 นะครับ หล่อมากครับ ปลายท่อคู่ออกจริงนะครับคันนี้ มีเคบาร์ด้วยนะครับข้างหลัง คันนี้ทำสีน้ำเงินซูบารุนะครับ สวยสดมากครับ แม็กใหม่ยางใหม่ คันนี้ได้โช้คซิ่งจูเนอร์ด้วยนะครับ ปรับ 32 ระดับ ปรับตามใจชอบเลยครับ นิ่มแข็งสไลด์สูงต่ำ ภายในเบาะหนังแท้เดิมโรงงานครับ สวยสะอาดไม่แตกขาด เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับ แอร์แบ็กคู่ push start
Music
ดูรอบๆตัวรถนะครับ สีสันโดยรวมถือว่าสวยเลยครับ หม้อน้ำปีเนียมนะครับ เครื่องยนต์ก็ปกตินะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล พร้อมใช้งานเลยครับ สำหรับคันนี้ใครสนใจก็ ราคาเปิดไว้ไม่แพงนะครับ 169,000 บาท ใครสนใจก็ดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านนะครับ ล็อก B3-6 ศูนย์รวมรถยนต์ธนโชติ 11-12 ซอยบรมราชชนนี 99 โอเคครับ ขอบคุณครับ